วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมาพูดถึงนวัตกรรมคอนกรีตซ่อมแซมตัวเอง หรือว่า Self Healing Concrete
ในที่นี้เนี่ยผมจะพูดถึงนวัตกรรมที่ชื่อว่า ไบโอคอนกรีตจริงๆแล้วมันก็คือคอนกรีตชนิดหนึ่งที่ผสมวัสดุ ชีวภาพต่างๆ หรือว่าผสมแบคทีเรียลงไปเนี่ย เพื่อปรับปรุงคุณสมบัติของคอนกรีต ให้มันสามารถซ่อมแซมตัวเองได้ ให้มันเพิ่มความแข็งแรงของคอนกรีต หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของยืดอายุการใช้งานของมัน
Wow.
ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องมันจะซ่อมแซมตัวเองได้อย่างไรล่ะ ก็คือแบบถ้าพูดถึงเรื่องเนี้ยก็คงต้องเป็นรอยแตกรอยร้าวที่มันเกิดขึ้นอยู่ทั่วไปใช่ไหมครับ รอยแตกรอยร้าวเนี่ยน้ำมันสามารถไหลซึมเข้าไปได้แน่นอน ทีนี้น้ำอันเนี้ยมันก็จะไปกระตุ้นแบคทีเรียที่อยู่ภายในคอนกรีตเนี่ย ให้มันสร้างหรือว่าผลิตหินปูนออกมาเนี่ย ให้มันปิดรอยร้าว จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ช่วยในเรื่องของความแข็งแรงใช่ไหมครับ ก็คือแบบ มันยึดติดรอยร้าวมันก็ทำให้มันแข็งแรงมากขึ้น ทีนี้เนี่ย มันก็จะช่วยยืดอายุการใช้งาน และที่แน่นอนเลยครับ เราจะลดค่าใช้จ่ายหรือว่าค่าบำรุงรักษาในอนาคตได้แน่นอน
เมื่อพูดถึงความแข็งแรงและอายุการใช้งานที่ยาวนาน แบคทีเรียที่ผสมลงไปในคอนกรีตจะทำหน้าที่เป็นสารยึดเกาะเพิ่มเติม ทำให้ คอนกรีตมีความแข็งแรงและทนทานมากขึ้น นอกจากนี้แบคทีเรียยังช่วยป้องกันไม่ให้คอนกรีตเกิดการแตกร้าวและกัดกร่อนได้
จริงๆ แล้วไบโอคอนกรีตนะครับ สามารถผลิตจากวัสดุรีไซเคิลได้ครับ แล้วก็ยังปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์น้อยกว่าคอนกรีตทั่วๆไปด้วยครับ นอกจากนี้ไบโอคอนกรีตยังเป็นฉนวนที่ดีครับทำให้สามารถช่วยประหยัดพลังงานได้อีกด้วยครับ
จากที่เพื่อนๆพูดมาสรุปได้ว่า Self-Healing Concrete เป็นคอนกรีตที่สามารถซ่อมแซมตัวเองได้จากสารเคมีภายในคอนกรีต มีประโยชน์ในด้านลดค่าใช้จ่าย เพิ่มอายุการใช้งาน และยังลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม นี่ถือเป็นนวัตกรรมที่เป็นก้าวสำคัญของวงการก่อสร้างยุคใหม่ ค่ะ